สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับผมนะวันนี้มาแนะนำไม้เด่นประจำเดือนครับ ไม้สวยๆแบบนี้ครับสำหรับเดือนนี้ไม้อะไรดีไม้อะไรสวยครับเรามาดูกันครับผมนะว่าไม้ตัวไหนขายดีครับ เพราะตอนนี้ไม้แต่ละตัวนั้นกัดสีได้สวยงามครับผมนะอ่ะสวัสดีก่อนนะครับผมนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับนะเราก็มีไม้สวยๆครับผมนะประจำเดือนมาให้ดูครับว่าไม้นั้นสวยแค่ไหนครับทุกคนนั้นต้องการไม้สวยไม้งามครับเราทำให้แล้วครับผมเหมือนต้นนี้ครับสวยไหมครับผมนะทองระยะครับนี่ฮะสวยๆกันเลยทีเดียวครับทองระยะครับต้นนี้สีเหลืองทองห้อยเป็นระยะแบบนี้ครับดูสีเขาสิครับแล้วก็เป็นทรงพุ่มด้วยนะครับผมนะทองระยะมีความโดดเด่นนะครับที่ใบเขาครับเห็นไหม เป็นระยะออกมาแบบนี้ครับต้นนี้เรียกว่าทองระยะครับผม อ่ะต้นต่อไปครับผม นี่ฮะหยาดมณีครับช่วงนี้กัดสีได้ดีมากครับสำหรับหยาดมณีหยาดมณีเนี่ยใบก็ห้อยเป็นริ้วครับนะมีช่องไฟครับแต่สีเนี่ยโหเจ็บปวดจริงๆครับผมนะสีก็สวยมากเลยครับนี่ฮะต้นนี้หยาดมณีครับกำลังงามกันเลยทีเดียวครับเป็นสองกิ่งคู่ด้วยนะฮะแล้วตอนนี้เราทำทรงพุ่มให้หมดเลยครับเป็นกิ่งที่สวยงามครับผม ตามด้วยแผ่นดินทองครับสีเหลืองแบบอมตะตลอดกาลครับนี่ฮะชื่อก็เป็นมงคลแล้วฮะแผ่นดินทองครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับนะทรงพุ่มงามเลยทีเดียวครับกำลังกัดสีเลยทีเดียวอ้าวนายหัวแล้วต้นละเท่าไหร่นายหัว นะครับวันนี้ครับโปรพิเศษนะครับของเรานั้นให้ในราคา สองร้อยสามสิบบาทครับทุกต้นเลยฮะไม่จำเป็นต้องระบุจำนวนคุณซื้อกี่ต้นก็ได้ครับผมนะสองร้อยสามสิบบาทครับค่าขนส่งนะครับผมนะก็ไปคุยกับแอดมินได้เลยนะฮะว่า ยังไงนะครับผมนะแต่เราจัดส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศครับผมสวยๆงามๆแบบนี้ครับสองร้อยสามสิบบาทครับผมอ้าวแล้วติดต่อได้ยังไงเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง สี่ สาม เจ็ด สาม ครับนะสวยๆกันแบบนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยครับหรือ add ไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ add ไลน์ไว้ให้นะครับผมนะต้นนี้แผ่นดินทองครับ ส่วนต้นนี้ครับผม สวยไหมครับ ต้นนี้รวยทันใจครับ ต้นนี้รวยทันใจครับเป็นทรงพุ่มนะฮะใบสวยๆกันแบบนี้เลยทีเดียวเราก็จัดเตรียมไว้ให้เช่นกันครับผมกับรวยทันใจครับ ต้นนี้ครับผมนะดอยปุยครับดอยปุยนี่กำลังโตกำลังงามเลยครับเป็นทรงนี้หมดเลยครับทั้งสวนเลยทีเดียวนะครับนี่ความสวยความงามของดอยปุยครับกับสีเหลืองสวยงามครับและทรงก็ใหญ่ด้วยนะต้นสูงนะครับอ่ะบอกเบอร์กันอีกทีครับผมศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับนะ add ไลน์เบอร์นี้หรือโทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมนะนี่ฮะสำหรับดอยปุยครับทั้งหมดทั้งเพนี่เอาแค่ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นครับนี่คือไม้เด่นประจำเดือนนี้นะครับผม อ่ะต้นต่อไปครับต้นนี้เพชรมงคลครับนะใบเต็มๆสวยๆแบบนี้ครับผมนะแล้วก็เป็นพุ่มนะฮะใบไม่ใหญ่มากแต่พุ่มเขาสวยจริงๆครับสำหรับเพชรมงคลครับต้นนี้ฮะก็ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับผมนะจัดให้พิเศษนะครับ ต้นนี้สีสวยไหมครับผมนะสีแดงตรงขอบนะฮะสีแดงตรงขอบนี่สวยๆแบบนี้ครับนะและยอดเดินแบบนี้กันเลยทีเดียวนี่ครับต้นนี้มีชื่อว่านำโชคครับเวลาโทรหานายหัวนะครับอย่าลืมนะดูแล้วจดเบอร์จดไว้ด้วยว่าต้นนี้เขาชื่ออะไรนะแล้วก็โทรมาบอกนายหัวเอาต้นนั้นต้นนั้นนะครับเราได้จัดให้ได้ได้นะครับผมนะหรือไม่ก็ add ไลน์มาครับขอดูรูปดูอะไรนะเราก็พร้อมจะให้ครับต้นนี้ครับสวยๆแบบนี้นำโชคครับผมนะ ส่วนต้นนี้ครับท่าพระปิ่นครับผม ท่าพระปิ่นครับนี่ฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวสำหรับท่าพระปิ่นครับต้นสูงๆใหญ่ๆนะทรงพุ่มแบบนี้ครับท่าพระปิ่นนะฮะสวยมากครับ ต้นนี้ครับเศรษฐีเมืองทอง เศรษฐีเมืองทองครับผมนี่ฮะ สีเหลืองอร่ามฮะใบใหญ่กว่าแผ่นดินทองหน่อยครับแต่สีสวยมากครับผมนะสำหรับเศรษฐีเมืองทองครับ นี่ฮะแนะนำเลยต้นนี้ครับผม สวยไหมครับ ตัวเงินครับต้นนี้นะต้นนี้ตัวเงินครับผมนะพุ่มสวยๆใบแน่นๆดูฮะดูฟอร์มสวยสักขนาดนี้ครับนะเร้าใจจริงๆครับสำหรับตัวเงินนะครับผมนะกำลังโตนะต้นนี้สวยมากครับผมแล้วก็ใบแน่นกันเลยทีเดียว ต้นนี้ลูกไม้ครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมนะเป็นทรงพุ่มสีสวยครับตอนนี้ไม้ในสวนนะโอ้โหอลังการมากเลยครับสีนี่สดใสเลยทีเดียวนะอยากให้เห็นฮะนะแล้วตอนนี้ไม้สวยๆแบบนี้ครับเราให้ราคาจัดเต็มครับเหมือนยูโรป้าต้นนี้ครับนะจากห้าร้อยกว่าบาทครับให้ไปในราคาเพียง สองร้อยสามสิบ บาทครับเท่ากันหมดเลยฮะนะความสวยความงามนี่ฮะยูโรป้าครับผมนะสวยงามครับตามด้วยนี่ฮะต้นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะท่าช้างครับนี่สวยกันเลยครับท่าช้างพุ่มแน่นๆแบบนี้ครับต้นนี้ก็มี สามสี่ กิ่งนะฮะถึงห้ากิ่งนะทั้งเล็กทั้งใหญ่สวยงามครับของเราได้ทำทรงพุ่มไว้ให้แล้วครับที่เหลืออยู่ที่ท่านครับพิจารณาว่าจะรับต้นไหนดีนะอย่าลืมนะฮะ จดชื่อไว้ด้วยแล้วก็โทรมาบอกเอาต้นนั้นต้นนี้นะครับเดี๋ยวทางแอดมินเขาจะจัดการให้นะครับว่าเอาต้นไหนจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยนะครับสำหรับค่าต้นไม้พี่น้องครับนะดีสักขนาดนี้เอ้าใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามนายหัวมหาชัยนะครับแล้วเรานั้นจะได้เจอกันแบบนี้ครับผมจะเอาไม้สวยไม้งามมาให้อีกครับผมนะวันนี้ขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและเงินทองในกระเป๋าครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับสวัสดีครับผม